รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเดียนวัตกรรมทางการเกษตร
อืม
นี่คือความหวังของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ถ้านักจัดการเกษตรรุ่นใหม่
ค่ะ
อย่างรุ่นน้องเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเรามีคนอย่างนี้ แล้วมาด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
เอาองค์ความรู้ เรื่องเกษตรแม่นยำ นักการเกษตรรุ่นใหม่ ลองไปขายไอเดียให้เขาเข้าใจที่ว่าจะอธิบายกับชาวบ้านอย่างไร
อืม
จะทำให้ลุงมีเข้าใจได้ยังไง
เออ <laughs>
ของดีๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าถ้าสื่อสารแล้วเขาไม่เข้าใจนี่มันก็ไม่เกิดใช่ไหมครับ
อืม
ไหนลองสื่อสารหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในรายการคุยจริงใจสไตล์หมอชัยค่ะเรายังคงอยู่ที่เรื่องราวของการปฏิรูปเกษตรไทยด้วยคนรุ่นใหม่นะคะจริงๆแล้วไอเดียของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะเราได้คุยกันมาหลายตอนแล้วเป็นไอเดียที่น่าสนใจแต่เชื่อไหมว่าพอคนรุ่นใหม่มาเจอไอเดียของหมอชัยแล้วผนวกเข้าด้วยกันเนี่ยนะคะอันนี้คือความน่าสนใจทวีคูณเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเรื่องไหนไหมที่คิดตรงกันหรือว่ามีเรื่องไหนที่สามารถเสริมกันและกันได้ด้วยไปดูกันค่ะ
ช่วยกันนะครับ
โฉนด
เริ่มส่งต่อไปแล้วนะคะ
โฉนดที่ดิน
ลุงมีไม่ต้องห่วงนะครับว่าที่ลุงมีจะหายนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของ จี พี เอส นะครับที่ลุงมีก็ยังจะอยู่ที่เดิมนะครับ เราจะกำหนด จี พี เอส มาว่าตรงเนี้ยคือที่ของลุงมีดังนั้นก็จะมีขอบเขตล้อมรอบนะครับว่าตรงนี้คือที่ของลุงมีนะ แล้วตรงอื่น
แล้วโฉนดฉันน่ะ
โฉนด
รังวัด
ใช่โฉนดก็จะเป็นโฉนดที่เดิมครับผมแต่จะมีในเรื่องของ จี พี เอส เนี่ยมากำหนดจุดว่าเนี่ยตรงนี้แหละคือที่ของลุงมีครับผม
อืม
ลุงมีก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคันนาหายปุ๊บแล้วที่ของลุงมีจะหายไปด้วยครับผม
เดี๋ยวถึงเวลามากลับมามันไม่อยู่ตรงไหนแล้วทำไง
เออ
ก็ข้อมูลนะครับข้อมูลจากข้อมูลของลุงมีเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่
มันรู้แน่แน่เหรอ
แน่นอนครับผมข้อมูลของลุงมีเนี่ยจะไปอยู่ใน
อืม
database นะครับดังนั้นไม่ว่าข้อมูลของลุงมีเนี่ยจะอยู่ในอากาศแทนครับพอเรานำสมาร์ทโฟนมานะครับหรือว่าตัวที่เข้าถึงข้อมูลได้เนี่ยขึ้นมาดูปุ๊บก็เปิดพื้นที่นะครับมันก็จะขึ้นว่าเนี่ยพื้นที่ของลุงมีอยู่ตรงนี้ครับผม
อืม อืมอู้แล้วฉันทำนามาตั้งนานแล้วอยู่มาตั้งแต่เกิดทำได้แค่นี้แล้วแล้วพวกหนูเป็นใครจ๊ะคือจะมา
โอ้
อืม
จัดการจะมารวมแล้วที่แปลงใหญ่ไม่ได้ทำง่ายๆนะ
เออไอ้หนู มันจะทำได้เออ
เออจะทำได้เออ
ต้องบอกนะครับว่าเรามากับความมั่นใจนะครับว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่นะครับหนึ่งหนึ่งสิ่งคือเราก็อยากจะช่วยแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับเราก็
อืม
เราไม่อยากบอกว่าเราทำได้นะครับแต่เราอยากบอกว่าเราจะทำไปด้วยกัน ดีกว่าครับ
มีอะไรการันตีไหม
อืม
เปิดเปิดโมเดลเลย เปิดโมเดลให้ลุงมีดู
<laughs> เปิดโมเดลให้ดูเลย
อืมอืม
อ๋ออืม
อ๋อโอเคครับ
เป็นไงคะ
ก็ก็ลุงมีก็
<laughs> ลุงมี
ก็
ร่วมร่วมด้วยไหมครับลุงมี
สน ลุงมีก็สนใจแบบงงๆนิดๆ
<laughs> แต่ก็ดีกว่าปัจจุบันอาจจะเปิดใจก็ได้นะคะถ้าไปพูด
ใช่ใช่
กับเกษตรกร
นอกจากนอกจาก ข้าวแล้วเนี่ย มีการเกษตรด้านอื่นไหมเรื่องเราไม่พูดเรื่องเลี้ยงสัตว์มั่งเลยนะ
อืม
ถ้าถ้าที่ยี่สิบไร่นี่ไปเลี้ยงสัตว์นี่ ต่อไร่มันจะทำเงินเยอะขึ้นไหมฮะ
อืมก็น่าจะ
เยอะครับ
เยอะอยู่นะฮะ
ตัวละร้อย
อืมอืม
อืม
โรงหนึ่งเลี้ยงได้ร้อยตัว
อืม
แล้ว
น่าจะเยอะอยู่ฮะ
แสดงแสดงว่าถ้าเท่าที่คุยกันเนี่ย เราร้อยสามสิบแปดล้านไร่พื้นที่เกษตร ในอาเซียนสิบประเทศ เราทำรายได้ยังไม่หักทุน หมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับหนึ่งในอาเซียนประเทศไหนรู้ไหมครับ
ไม่
รายได้ต่อไร่นะครับต่อปี
เวียดนามเวียดนาม
เวียดนามอันดับสอง อันดับหนึ่งเท่าตัวหนึ่งของไทยมาเลเซีย สองหมื่นสอง
อืม
เวียดนามประมาณหมื่นแปด อันดับสามไม่ใช่ไทยนะครับ อันดับสามฟิลิปปินส์ หมื่นสี่พันห้า อันดับสี่ ใครครับ
พม่า
ไทย
ไม่ใช่ไทยนะไทยยังไม่สี่เลยนะ
ยังไม่สี่
อินโดนีเซียยังเหนือกว่าเรานะ
อืม
อินโดนีเซียหมื่นหนึ่งพันห้า
อินโดบรูไน
ที่ไทยเราแค่หมื่นหนึ่งพัน
อืม
มันคงเป็นอย่างนี้เพราะว่า คณะนวัตกรรมการเกษตรยังไม่ได้ผลิตบัณฑิตมาสักคนเดียว ต้องรอให้บัณฑิตออกมาเยอะๆหน่อย นะฮะ
อืม
แล้วเราใช้พื้นที่ปัจจัยการผลิตที่ดินนี่ถือเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจไหมครับ
โอ้
เป็นครับ
จริงแล้ว
เราใช้ต้องหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านไร่
ครับ
คิดเป็น ประเทศไทยมีแค่สามร้อยยี่สิบล้านไร่
อืม
คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งครึ่ง
ครึ่ง
เกือบเกือบครึ่ง
เกือบเกือบครึ่ง
ประมาณสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สี่สิบกว่า
สี่สิบเจ็ด
ใช้ปัจจัยการผลิตเป็นที่ดิน ของทั้งประเทศเนี่ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช้คนเท่าไหร่คนประมาณสิบเก้าล้านคนยี่สิบล้านคน
ครับ
ครับ
เทียบกับคนทั้งประเทศเท่าไหร่ครับ
หก
ก็ประมาณสัก
หกสิบห้า
อืมหกสิบห้าล้าน
หกสิบห้า
ใช้คนไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
ประมาณสักสี่
หนึ่งหนึ่งในสาม
อืมก็เกือบครึ่งเหมือนกันนะ
หนึ่งในสาม
เกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ถูกไหมฮะ แต่เราทำรายได้ หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อไร่ต่อปี คูณด้วยหนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่เป็นเงินประมาณ
เราสามแปดล้าน
ร้อยสามสิบแปด
อืม
ร้อยสามสิบแปดเงินประมาณ
ล้านกว่าล้านห้าแสนล้าน หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
อืมครับ
เป็นแค่กี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ประเทศไทย
โอ้โห
สิบ หนึ่ง
ประมาณสิบ สิบนิดหน่อย
อืม สิบกว่ากว่า
เราภาคการเกษตรเนี่ยคนก็เยอะ ที่ดินก็เยอะ แต่ทำรายได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้โหอืม
ถ้าเป็นนักการเกษตรรุ่นใหม่ มันเป็นปัญหาเยอะมากน้องเห็นว่ามัน ทำไมถึงยังมาเลือกวิธีนี่มันมีปัญหาทั้งนั้น
อืม
ทำไมมาเลือกเดินเส้นนี้
จริงๆอยากถามตั้งแต่เปิดรายการเลยนะกลัวเวลาไม่พอ
อ่ามันมีแต่ว่า
เออ
ใครๆก็อยากจะไปเส้นทางที่มันรุ่งโรจน์นี่ดูแล้วมันฟังดูแล้วมันแหมมัน
ใช่
มีแต่ปัญหา
เออ
หมอชัยก็ได้กล่าวครับหมอชัยก็ได้กล่าวในสิ่งที่เป็นในใจผมออกมาแล้วก็คือไม่อยากให้มองเป็นปัญหาอยากให้มองเป็นโอกาสครับแล้วเหลือเป็นเป็นช่องว่างที่เราสามารถเข้าไปเติมเต็มได้ครับแล้วก็เติมเต็มได้ทั้งส่วนที่พัฒนาทั้งประเทศพัฒนาตัวสังคมพัฒนาตัวของเราไปด้วยกันครับ
ประสิทธิภาพต่ำ อืม วินวิน
วินวินครับ
ใช่
แสดงว่าเรามองเห็นปัญหาสาเหตุตั้งแต่ก่อนที่เราจะเรียนอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแล้วก็เลยมาหาความรู้เพิ่มเติม
อืมอืม
ว่ามันถูกทางหรือเปล่า
ครับ
นี่โอ้โหนี่เขาเขาเกิดมาขนาดนี้
อา อาชีพอื่นนะคุณปู
ค่ะ
คิดแต่ว่าเรียนแล้วจบไปเงินเดือนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่
อ่า
ภาพรวมความท้าทายมันมันไม่ชัดเท่าภาคการเกษตร
ค่ะ
ภาคการเกษตรนี่คือ มันมีนอกเหนือจากเงินนะรายได้เอาทุกคนต้องทำมาหากินถูกไหมฮะต้องมีรายได้
อืม
แต่ภาคการเกษตรเนี่ยสิ่งที่มันเป็นปัญหามันมองอีกมุมหนึ่งสำหรับนักการเกษตรรุ่นใหม่ มันคือ
มันคือ
ความท้าทาย
อืม
นั่นคือความท้าทายใช่ไหมครับ
อืม
คือมันมีโจทย์ที่รอเราอยู่
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คนอื่นคิดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าคะว่าเห็นว่าจริงๆแล้วมันยังมีโอกาสหรือใครมีมุมมองอื่นไหมในการเลือกเรียนสาขาด้านนวัตกรรมการเกษตรอะค่ะ
ก็อย่าง
เออแชร์หน่อยพี่อยากรู้
ก็อย่างที่บอกไปครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพื้นฐานของทางบ้านนะครับก็เป็นเกษตรกรด้วยกันเองทีนี้เราก็อยู่กับปัญหามาตลอดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยมันจะแก้ได้ยังไงนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเราต้องมาเรียนที่นี่เพราะว่าเราก็อย่างที่เพื่อนบอกคือเราก็เห็นโอกาสเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันต้องมีทางออกครับผมเพราะว่า
อืม อืม อื ม อืมไม่ใช่หนีแต่ว่าจะกลับมาแก้อีกทีหนึ่งขอไปบ่มก่อนเดี๋ยวกลับมาแก้ให้เออเพราะบางคนหนีเลยนะไม่เอาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่โก้
ไปทำอย่างอื่น
โก้เคยบอกครับว่าเห็นชื่อคณะปุ๊บแล้วอยากเข้าเลยครับ
โอ
ใช่
เนอะ
้
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะไหนเนี่ยที่เห็นชื่อ
ก็สาม
เออ
คณะแล้วมันยังไงฮะมัน
ก็จริง
ชื่อเท่ดีหรือไงฮะ
มีคำว่านวัตกรรมเท่มากอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
ก็จริงตัวเองเนี่ยก็เคยแบบไปอยากไปเรียนคณะเกษตรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทางบ้านก็อยากไปต่อยอดทางบ้านแต่เนี่ยก็มองดูแล้วว่าจริงๆแล้วคือมันสะดุดตาตั้งแต่แรกแล้วครับว่าคณะนวัตกรรมการจัดการเกษตรนี่คือสามสิ่งที่เกษตรรุ่นใหม่หรือว่าเกษตรที่ที่ทันสมัยนะครับต้องการอืมเพราะมันคือชื่อคณะก็บอกแล้วครับว่าเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ในสามสิ่งนี้แล้วเอาไปพัฒนาได้ต่อครับผม
ค่ะ อืม
นิยามมันคืออะไรครับนิยามนวัตกรรมการจัดการเกษตร
อืม
นิยามคืออะไรอาชีพอื่นคิดแต่ว่าเรียนแล้วจบไปเงินเดือนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่แต่ภาคการเกษตรเนี่ยสิ่งที่มันเป็นปัญหามันมองอีกมุมหนึ่งสำหรับนักการเกษตรรุ่นใหม่มันคือความท้าทายคือมันมีโจทย์ที่รอเราอยู่หมอเข้าใจถูกไหมครับว่าถ้าไปเรียนเกษตรการบริหารจัดการเกษตรทั่วไปเนี่ยครับก็เรียนว่าที่เขาเคยทำกันมายังไงเขาทำกันแบบไหนทำความเข้าใจเพื่อออกไปจะได้ทำอย่างนั้นได้บ้าง
อืม
ใช่ไหมฮะหลักวิชาการเกษตรที่เคยทำมาอาจจะเป็นหลักองค์ความรู้ที่ใช้มาแล้ว
อืม
สิบยี่สิบ ปีแบบพูดแบบให้ชาวบ้านที่พี่น้อง
อืม
เออ
ที่ชมรายการเราอยู่เนี่ยมันคืออะไรนวัตกรรมการ
นวัตกรรม
นั่นสิครับ
ก็ขอพูดเป็นอัตลักษณ์ของเราดีกว่าครับว่าว่าอัตลักษณ์ของเราเป็นอย่างไร
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นะ
อ่ะ
เอาเลย
ก็อัตลักษณ์ของคณะของนวัตกรรมการจัดการเกษตรนะครับก็คือหนึ่งอ่า เชี่ยวชาญการจัดการนะครับชำนาญ ด้านนวัตกรรมฉลาดล้ำเกษตรทันสมัยใส่ใจจิตอาสาแล้วก็พัฒนาเกษตร
เรื่อง เกษตร ยั่งยืน
ยั่งยืนครับผม
อืมอืมอืม
นี่ก็จะเป็นก็อัตลักษณ์ของ ไอ แอม ครับหรือว่าชื่อย่อของคณะนวัตกรรมการจัดการเกษตรครับ
อืม
อืม ชัดเจนนะคะ
แล้วแล้วประเทศนี้จะได้อะไรจากพวกเรา
ก็อย่าง
ประเทศนี้ประชาชนจะได้อะไรจากนักนวัตกรรมการจัดการเกษตร
อย่าง
อืม
ได้
ผมมองว่าหนึ่งสิ่งคือเราเป็นรุ่นใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองเนี่ยมันต้องมองต่าง
อืม
นะครับถามว่า ทางเดิมเนี่ยเราก็ถ้าทางเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วก็เดินตามนะครับแต่ถ้าทางไหนที่เรามองว่ามันสามารถพัฒนาไปได้อีก
อืม
เราก็จะพัฒนานะครับเราก็มองว่าจริงๆเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้อาจจะยังไม่คิดถึงประเทศมากนะครับเพราะเราเราก็ต้องคิดถึงตัวเราใช่ไหมครับแต่ประเทศชาติก็คือสิ่งที่เราต้องตอบแทนนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นปัจจุบันนี้คือเราต้องทำตัวเองให้ดีก่อนนะครับหรือว่าก็อย่างที่พวกผมมาเรียนกันเนี่ยแหละครับก็คือพยายามจะทำให้ตัวเองมันพร้อมก้าวไปสู่ในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ
อืมค่ะ
อืม
คณะเรานี่มีสมาชิกประมาณกี่คนนะคะ
รวมๆชั้นปี
ตอนนี้สี่
ตอนนี้สี่ชั้นปีประมาณร้อยกว่า
สี่ชั้นปี ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า
ร้อยเจ็ดสิบกว่าตั้งแต่ปีแรกถึงถึงเออปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม
ปีสี่
เพิ่ม
เรื่อยๆครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นฮะเพิ่มขึ้นฮะ
แสดงว่าเริ่มเห็นว่าคนรุ่นใหม่เริ่มหันมาใส่ใจเรื่องนี้กันมากขึ้นหรือเปล่าน้องตอบแทนคนรุ่นใหม่ได้ไหมว่าเออตอนนี้เขาเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็อย่างที่ส่วนใหญ่ที่อ่าได้ คลุกคลีกับรุ่นน้องนะคะก็
ค่ะ
ครอบครัวจะมีพื้นฐานทางด้านเกษตรกรค่ะแล้วก็อยากนำความรู้ทางด้านการเกษตรมาต่อยอดให้กับครอบครัวแล้วก็ไปพัฒนาชุมชนค่ะ
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะคะถามนิดนึงเรื่องของ
ใช่
โลกยุคดิจิทัลค่ะคุณหมอคะวันนี้ไม่ถามไม่ได้เลยนะคะเราอยู่ในโลกดิจิทัลนะแต่เราก็ทำการเกษตรมันจะเอามาผนวกกันได้ไหมหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันยังไงได้บ้างเออ
อย่างแรกเลยก็
มีไหม
น่าจะเป็นการที่สามารถเข้าถึงดิจิทัลก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้เร็วใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้การที่เราจะจัดการกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยครับรับมือได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับอย่างแรกเลยคือด้านอย่างภูมิอากาศเกษตรที่เพื่อนบอกครับถ้าเราสามารถวางแผนการผลิตได้ล่วงหน้าคือทำดีที่สุดในกระดาษเพื่อออกมาเป็นสิ่งที่สิ่งความจริงที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็พอแล้วพอทำไปแล้วเกิดความเสี่ยงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็สามารถจะ
อ่า อืม
เข้าหาถึงวิธีการแก้ไขแล้วก็เข้าหาถึงวิธีการรับมือเพื่อครับอาจจะเกิดผลเสียแต่เกิดผลเสียที่น้อยที่สุดทำให้เกิดความเสียหายที่น้อยที่สุดภายในแปลงของเราได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้
อืมค่ะ
ก็ในส่วนของดิจิตอลนะครับก็อีกอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในเรื่องของการตลาดเพราะตอนนี้ตลาดออนไลน์กำลังมาแรงนะครับดังนั้นเกษตรกรเนี่ยถ้ามองว่าถ้าเราอาจจะลองเปลี่ยนความคิดนะครับว่ามองว่าผลิตสินค้าไม่ได้เพื่อขายพ่อค้าแต่ผลิตสินค้าเพื่อขายให้ลูกค้า
อืม อืม
นะครับเกษตรกรก็จะเข้าถึงตลาดได้มากขึ้นแล้วก็เข้าถึงตลาดในส่วนของออนไลน์เนี่ยได้ง่ายขึ้น
อืม
ครับผม
คือติดต่อกันโดยตรงนะคะผู้ผลิตแล้วก็เอ่อปลายทาง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ติดต่อราคาก็จะไม่ไม่สูงมากด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วอีกอย่างคือเรื่องของความรู้ด้วยหรือเปล่าองค์ความรู้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะชาวนาใช้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นก็มีความรู้ได้นะมันไม่มีข้อจำกัดแล้วใช่ไหมคะที่บ้านเป็นไงมีใครที่แบบว่าเริ่มสนใจด้านนี้ไหมพ่อผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านหรือก็ยัง
ใช่ครับ โอ้ย
ก็
ส่วนมาก
มีบ้างมีบ้างครับ
ใช่มีบ้างครับ
ตอนตอนฝึกงานก็ได้เห็นเกษตรกรที่รู้รู้อย่างแรกคือเรื่องราคาอยู่แล้วครับขอมองเรื่องราคามาก่อนเลยเขาก็แบบทำไมราคาตกอย่างนี้จะปลูกดีไหมครับตอนนั้นคือตอนฝึกงานได้เป็นได้โอกาสเป็นพนักงานขายครับก็ครับเจ้าทานอย่างนี้
เออ เออ เออค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคราคาอย่างนี้จะดีไหมผมก็บอกว่าก็ควรจะดูไม่ควรดูแค่ว่าตอนนี้ครับดูตอนที่ของออกมาด้วยแล้วก็ดูกราฟที่ควรจะเป็นเทรนด์ว่าจะเป็นยังไงครับ
โอ
เขาบอกว่าโอเคก็เดี๋ยวเขาเขาเช็คแล้ววันต่อมาเขากลับมาซื้อของที่ผมขาย
้
<laughs> โอเคโอเคมันก็น่าจะมีความเสี่ยงมันน่าจะน่าจะน้อยกว่าหน่อยนึงครับ
อ๋อโหจริงเดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันนะคะคุณหมอคะโอ้โห
ครับ
หลายคนได้ลองใช้แล้วชอบมากต่อให้เป็นผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้ติดไลน์ก็มีเหมือนกัน
โอ้คุณแม่ผมเลย <laughs> คุณแม่ผมเลย
คุยกับ <laughs> เห็นไหมคือคุยติดต่อสื่อสารกันได้เลยและแอปพลิเคชันบางทีจะมีประโยชน์สำหรับคนเฉพาะกลุ่มด้วยนะคะคุณหมอคะ
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ชอบมากเลยนะคะก็ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์
แต่ผมผมอยากถามนิดหนึ่งว่า
นะคะ ได้เลยค่ะ
นักการเกษตร
อืม
นะครับกับนัก นวัตกรรม
อืม
การเกษตร นะฮะนักจัดการการเกษตรเฉยๆกับกับนักนวัตกรรมการจัดการการเกษตรนะครับ ต่างกันยังไง
เออ
อืม
จริงแล้วบอกนวัตกรรมครับก็คือจะแบ่งเป็นสี่สี่ตัวสี่ส่วนหลักๆครับก็คือนวัตกรรมที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การ
อ่า
ครับ
จัดการครับแล้วก็ตัวที่เป็นถ้าภาษาอังกฤษเรียก paradigm ก็คือการที่จะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนกรอบความคิดไปเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เรื่องของตัว process ครับเรื่องของการกระบวนการการจัดการครับก็จะต้องดูก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรามีเหมือนมีหลักอะครับว่าในการแนวทางในการพัฒนาของเราอะครับจะไปทางไหนได้บ้างคือพอมองแล้วครับแล้วก็วิเคราะห์ตัวจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสอุปสรรคแล้วก็ดู
หมอหมอเข้าใจถูกไหมครับว่า ถ้าไปเรียนเกษตร การบริหารจัดการเกษตรทั่วไปเนี่ยครับ ก็เรียนว่าที่เขาเคยทำกันมาอย่างไง เขาทำกันแบบไหนทำความเข้าใจเพื่อออกไปจะได้ทำอย่างนั้นได้บ้าง
อืมถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมฮะหลักวิชาการเกษตรที่เคยทำมาอาจจะเป็นหลักองค์ความรู้ที่ใช้มาแล้วสิบยี่สิบปีไปเรียนว่าเขาทำกันยังไง
อืม อืม
แล้วเราก็เป็นเหมือนช่างเทคนิค ใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่ออกไปแล้วทำให้ได้ คล้ายๆอย่างที่เขาทำกันมาเขาเคยทำแบบไหนคิดแบบไหน
อืม
ก็ เรียนแบบก๊อปปี้ ไปทำแบบเดิม แต่นวัตกรรมการเกษตร นี่คือคิดแบบใหม่
อืม
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
โดยใช้แบบเดิมนะครับก็คือถ้าแบบว่าปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาแต่ก่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับแต่ถ้าเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดไปครับ
โอเค ก็คือไปต่อยอด
ครับ
อืม
ไม่ได้เน้นเฉพาะว่าเขาเคยเรียนกันมาเขาเคยทำมายังไง แต่นี่คือเน้นว่า มองมองสภาพปัญหา
อืม
ตั้งโจทย์เป็น แล้วหาแนวทาง ที่จะ แก้โจทย์นั้น
ครับ
อืม
บรรลุเป้าหมายใหม่ที่ตั้ง ด้วยแนวคิด ใหม่
อืม
ใช่อย่างนี้ไหมฮะ ใช่แนว approach แบบนี้ไหมที่ นวัตกรรมการจัดการเกษตรเนี่ย
ครับ
ประมาณนั้นครับ
อืม
ต่อยอดสิ่งที่ดีให้ดีขึ้นไปขึ้นขึ้นไปอีก
แสดงว่าคือมีการเวิร์กช็อปกันอย่างต่อเนื่อง มีการตั้งโจทย์แบบที่คุณหมอตั้งแบบนี้ ถูกไหมคะ
ก็บ่อยบ่อย ก็บ่อยครับ
บ่อยใช่ไหมแล้วก็ให้ร่วมกันคิดคือให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
ใช่
นะคะไม่ใช่สิ่งที่ปฏิบัติตามแบบแผน จริงๆ น่าจะมีในมหาวิทยาลัยไทย หลาย ๆ แห่งนะคะคุณหมอคะมันเป็นไปได้ไหมคะ
มองสภาพปัญหา ตั้งโจทย์เป็น แล้วหาแนวทาง ที่จะ แก้โจทย์นั้น บรรลุเป้าหมายใหม่ที่ตั้ง ด้วยแนวคิดใหม่ นี่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักความท้าทายนะ
อืม
ผมว่าโอ้เจ๋งนะปิดเทอมเอาเวลาไปเที่ยวเสียเปล่า
ปิดเทอม
นี่คือเอาไปฝึกงาน
ค่ะ ค่ะ
ฝึกงานก็เหมือนได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
พูดพูดจริงๆ ถ้าคิดในเชิงบวกก็เหมือนได้เที่ยวเหมือนกัน แต่ไปเที่ยวไปแบบได้ทำงานด้วย
ครับ
คือที่แน่ๆเนี่ยไอ้ที่เมื่อกี้เราบอกว่า ชาวนาปลูกข้าวได้เท่าไหร่นะครับกี่ผลผลิตต่อไร่
เจ็ด
เฉลี่ย
สี่ร้อยหกสิบครับ
ทั้งประเทศนี่เฉลี่ย สี่ร้อยหกสิบ
ครับ
แล้ว สี่ร้อยหกสิบ นี่มันเพิ่งมาปีที่แล้วหรือว่ามานานแค่ไหนแล้ว
ก็สี่ร้อยหกสิบล่าสุดเลยครับข้อมูลล่าสุด
ไม่แต่ว่าก่อนหน้านั้นย้อนไป ห้า ปี สิบปี
เท่าเดิมครับประมาณนี้มาตลอด
ก็ก็ สี่ร้อยหกสิบ
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ละปีแต่ละปีก็มีคนจบด้านการเกษตรมา ทุกปีทุกสถาบันไม่รู้ว่ามาจากจากที่ไหนก็เยอะแยะใช่ไหมครับ
อืม
แสดงว่ามันไม่ทำให้ผลผลิตชาวนาดีขึ้นเลยนะ
อืม
ผมหมายว่า productivity ต่อไร่
อืม
อืม
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
จนถึงปัจจุบันก่อนที่รุ่นน้องๆจะจบไป
อืม
ตัวเลขมันทั้งประเทศก็ยังนิ่งอยู่
อืม
สี่ร้อยหกสิบ
อืม
แปลว่าวิทยาการการจัดการ ที่เคยใช้กันมานะครับ โดยภาพรวมแล้ว Impact ของบัณฑิตด้านการเกษตรที่จบไป ออกไปหลายสาขาไปพืชต่างที่แต่อย่างน้อยเราดูดู สาขาข้าวเนี่ย
อืม
สมมติเป็นดัชนีชี้วัด พูดได้ไหมครับว่า องค์ความรู้ด้านการเกษตรที่ใช้กันมา ในอดีต นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ ถ้ามองในเรื่องสัมฤทธิ์ผลด้าน productivity ผลผลิตข้าวต่อไร่ มันนิ่งมาตลอดมันแทบไม่โตเลย
อืม
ถ้าเราจะใช้วิธีเดิม หวังได้ไหมครับว่ามันจะโตขึ้น
ได้ไหม
อาจจะโตนิดหน่อย
ครับ
ไม่ได้มาก
อาจจะแบบ organic growth ค่อยๆไป
ใช่ครับโตนิดหน่อย
ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ถ้าต้องการแบบ big jump มันต้องการ ในมุมมองของหมอคิดว่า ต้องการ แนวคิดใหม่
อืม
ต้องการแนวคิดใหม่
อืม
แล้วก็ ฟังชื่อคณะนี้เนี่ย ก็เข้าใจว่า เด็กรุ่นนี้ต้องได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เท่าที่ผมดูนะครับ
ค่ะ
ดูตารางการเรียนการสอนเนี่ย
คุณหมอไปดูหลักสูตรที่เขาเรียนกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เขาก็เรียนไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ
อ๋อ
ปีสุดท้ายนี่ ฝึกงานกี่เดือนครับ
เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนเลยเหรอฮะ
ครับ
ฝึกที่ไหนอะคะให้ไปฝึกในแนวไหน
ก็เป็น
ก็เป็นเครือก็มีทั้งในเครือแล้วก็นอกเครือครับ
อ๋อ
ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าของเราอะค่ะในคือเรามีฝึกงานทุกๆปีเลยค่ะคือปีหนึ่งปีสองปีสามเราจะฝึกงานสามเดือนแล้วก็ปีสี่ปีสุดท้ายฝึกงานเก้าเดือนค่ะคือทุกคนผ่านการฝึกงานมาหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าปีหนึ่งก็สามเดือนฝึกงานปีสองก็ฝึกงานสามเดือน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ปีสามก็ฝึกงานสามเดือน
ค่ะ
ปีสี่ล่อไปเก้าเดือนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเอาเวลาที่ไหนปิดเทอมมีไหมฮะ
ไม่มีปิดเทอม
อ๋อไม่มีปิด
โอ
ค่ะ
เทอม้โอ้โ
เรา
ใช่
ห
ต้องบอกว่าที่ปิดเทอมเนี่ยคือเราใช้เวลาตรงนั้นแหละครับไป
ฝึกงาน
ไปฝึกงาน
ไปสร้างประสบการณ์ข้างนอกให้มันเติมเต็มสิ่งที่เราได้เรียนรู้ใน
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ห้องเรียนครับผม
เยี่ยม
และงานที่ไปฝึกนี่เป็นงานแนวไหนคะลงไปในภาคสนามหรือว่าทำงานกับบริษัทที่ทำการเกษตรหรือยังไง
ภาค
ไม่เหมือนกันต้อง <laughs> ไม่เหมือนกันละคน
ภาคสนามครับใช่
ก็มีหลากหลายเลยค่ะแต่ละคน
ไม่เหมือนกัน หลากหลายครับ
นี่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักความท้าทายนะ
แล้วแต่เลือก อืม
ผมว่าโอ้โหเจ๋งนะ
อืมค่ะ
เจ๋งคือแทนที่จะ ปิดเทอมเอาเวลาไปเที่ยวเสียเปล่านี่คือเอาไปฝึกงาน
ปิดเทอม ค่ะ ค่ะ
ฝึกงานก็เหมือนได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
พูดพูดจริงๆถ้าคิดในเชิงบวกก็เหมือนได้เที่ยวเหมือนกัน แต่ไปเที่ยวไปแบบได้ทำงานด้วย
อืมโอ้โห เนี่ยค่ะฟังแนวคิดกันแล้วเลยนะคะคิดว่าเป็นกำลังสำคัญเลยนะคุณหมอคะปีสี่เดี๋ยวรอฝึกงานเอาเป็นว่าถ้าจบปุ๊บเนี่ย เอาสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเลยที่อยากรู้เราจะเริ่มต้นกับการปฏิวัติวงการของเรายังไงบ้างเอาที่เป็นแนวคิดของตัวเองนะ
อ
เออื
ม
อ่ะคนไหนก่อน ทำอะไรเลยอันดับแรกอะ
ครับสำหรับผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวผมเองครับเป็นนักศึกษาของทุนมิตรผลครับซึ่งเมื่อจบ
อ๋อ
อ๋อ
ไปก็อยู่แหละแน่นอนครับก็ต้องกลับไปพัฒนาองค์กรของมิตรผลครับสิ่งแรกที่ผมมองไว้ครับการที่เข้าไปทำงานกับบริษัทน้ำตาลมิตรผลนั้นครับผมอยากไปแก้ไขความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือการรวมแปลงเกษตรกรครับ ที่จะให้เขามีการรวมแปลงและการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ
อืม
อ่าที่ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศครับมาพัฒนาแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยครับ
อืม เดี๋ยวนี้โทษนะฮะเดี๋ยวที่จะรวมแปลงของเดิมเขาลายหนึ่งกี่ไร่ครับแปลงหนึ่ง
ซึ่ง รายหนึ่งตอนที่เข้าไปตอนฝึกงานนะครับก็บางรายครับก็มีสิบห้าไร่บางรายก็มีสิบไร่ครับ
อ๋อสิบไร่สิบห้าไร่
ครับที่เป็นแปลงติดติดกันนะครับ
อืม แล้วน้องจะกะจะรวมแปลงขนาดไหนครับ
ก็อาจจะเป็นการรวมในพื้นที่เดียวกันครับเข้าเข้าหากันครับแล้วก็จะมีระบบการแบ่งเอ่อแบ่งผลประโยชน์ที่เท่าเท่าเทียมกันครับ
มันต้องรวมสำหรับไร่อ้อยเนี่ยมันต้องรวมเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะขั้นต่ำคือเท่าไหร่
ขั้นต่ำแปลงหนึ่งผมว่า
แปลงหนึ่ง
ห้าถ้าได้ห้าร้อยไร่นะครับ คือถือว่าเยี่ยมแล้วครับถือว่าดีครับ
โอเค
แต่ถ้าเกษตรกรรายย่อยครับถ้าเขามีการรวมแปลงกันคนละสิบไร่ยี่สิบไร่ได้มาเป็นร้อยไร่นะครับการที่เราจะทำ contact กับอ่าโครง contact กับกลุ่มที่รับเหมาในการเตรียมแปลงการเพาะปลูกนะครับมันจะทำให้มีการเตรียมแปลงแบบอ่า เกษตรสมัยใหม่ครับที่จะมีการควบคุมแนววิ่งของรถที่จะทำให้รถนั้นเตรียมแปลงอยู่ในพื้นที่ที่เดียวกันในระยะ
อืมอืม
เอ่อระยะห่างของล้อรถหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอย่างเนี้ยครับ
อืมอืม
มันก็จะทำให้ผลผลิตครับจะมีอ่าถ้าดังทางด้าน ถ้าเราคิดง่ายๆครับทางด้านที่เกษตรกรเห็นว่าเนี่ยถ้าปลูกแน่นๆเนี่ยผลผลิตจะได้เยอะอันนั้นก็เป็นอีกความคิดหนึ่งก็ถูกครับแต่ว่าทางด้านน้ำหนักครับมันก็จะหาย แต่ถ้าเราปลูกในการควบคุมแถวในการควบคุมร่องปลูกนะครับ เกษตรกรมองไปเออ เนี่ยทำไมมองแล้วมันได้น้อยมันไม่หนาแน่นเหมือนเกษตรกรปลูกได้แต่ที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็คือน้ำหนักครับน้ำหนัก ในตัวของพันธุ์อ้อยครับมันก็มีมูลเอ่อมีน้ำหนักที่มากขึ้นครับแล้วก็จะมีการจัดการที่ง่ายครับก็ตั้งแต่การเตรียมแล้วก็การเก็บเกี่ยวครับโดยใช้เครื่องจักรกลครับถ้าก็แน่นอนครับภาคการเกษตรครับแรงงานคนตอนนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ขาดแคลนครับถ้าเราใช้เครื่องจักรเข้ามาแทนครับมันก็จะทำให้ลดต้นทุนในส่วนของแรงงานคนได้ครับเพราะว่า
อืม ทำอย่างน้องว่าเนี่ยต้นทุนจะลดลงได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ถ้ามองในด้านการเก็บเกี่ยวครับที่จะใช้เครื่องจักรกลใน การเก็บเกี่ยวครับถ้าใช้แรงงานคนแล้วครับแล้วเฉลี่ยวันละสามร้อย ยี่สิบไร่ถ้าตัดยี่สิบไร่นะครับกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาเป็นพอสมควรประมาณสิบวันหรือว่าสิบห้าวันแต่ถ้าใช้รถตัดนะครับ
อืม ครับ
ก็ใช้เป็นจำนวนตันแทนครับตันละสี่ร้อยก็แค่แค่ยี่สิบไร่ครับวันเดียวก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
มันก็จะไปประหยัดเหมือนกับเท่าตัวหนึ่งครับเพราะว่าค่าแรงงานก็อย่าง
เฉพาะค่าแรงอย่างเดียวก็ประหยัดไปเท่าตัว
ใช่ครับ
อืม
อันนี้มีแนวทางชัดเจนนะคะ วางแผนแล้วว่าจะทำอะไรต่อไปค่ะจังหวะคุณผู้ชมอีกแล้วยังไม่จบนะคะ ตอนแรกคุณหมอบอกว่าการคุยกับน้องๆเนี่ยคิดว่า สี่ ตอนน่าจะพอ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เห็นเลยว่ายังคุยสนุกกันอยู่ยังไม่จบนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวชีวิตของน้องแต่ละคน เขาตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปทำอะไรหลังจากเรียนจบด้วย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาตามต่อนะคะ วันนี้ขอขอบคุณสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เมื่อเข้าสู่ชั้นปีที่สามค่ะก็ยังคงมีการเรียนแล้วก็การฝึกปฏิบัติงานเช่นเดิมแต่การฝึกงานนั้นก็จะลงไปในส่วนของภาคการผลิตค่ะซึ่งเป็นส่วนของต้นน้ำหรืองาน production นะคะก็จะแตกต่างกันไปในพืชแต่ละชนิดอาทิเช่นเรื่องของข้าวเรื่องของข้าวโพดนะคะแล้วก็เรื่องของอ้อยซึ่งตรงนี้เองเราก็มีบริษัทที่เป็นพันธมิตรนะคะที่ได้กรุณาให้สถานที่ฝึกปฏิบัติงานกับนักศึกษาของเราด้วยค่ะ ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ นักศึกษาจะฝึกงานทั้งหมด เก้า เดือนจาก สิบสอง เดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราเชื่อมั่นว่าการฝึกงานถึง เก้า เดือนนั้น จะทำให้เด็กได้รู้จักตัวตนของตนเอง และเป็นโอกาสที่นักศึกษาจะได้แสดงศักยภาพของตนเอง ให้หน่วยธุรกิจหรือองค์กรต่างๆ ที่รับไปฝึกปฏิบัติงานนั้นได้เห็นศักยภาพ และเลือกเขาเข้าไปเป็นบุคลากรขององค์กรค่ะ
นี่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักความท้าทายนะ ผมว่าโอ้โหเจ๋งนะ คือแทนที่จะปิดเทอมเอาเวลาไปเที่ยวเสียเปล่า นี่คือเอาไปฝึกงาน
สำหรับตัวหนูเองค่ะก็อยากจะบอกว่าการเกษตรของเราค่ะไม่ใช่อะไรที่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเรามีนวัตกรรมใหม่ๆหลากหลายเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมายนะคะมาช่วยในการพัฒนาเกษตรของเราค่ะซึ่งต่อไปค่ะเราก็จะเป็นเกษตรที่ใส่สูตรค่ะซึ่งทุกคนก็จะภาคภูมิใจในการเป็นเกษตรของเราอีกค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เกษตรกร
คำคมนะ
ที่ใส่สูท
เกษตรนี่จะเปลี่ยนต้องเปลี่ยน image นะคือไม่ใช่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเห็นแล้วหน้า
ค่ะ
อืม
จิตใจห่อเหี่ยวหน้าหน้าสงสารหน้า
<laughs>
หน้าสังเวชต้องเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกษตรกรเมืองนอกนี่ในยุโรปในญี่ปุ่นนี่โอ้โหเท่ระเบิด
อืม
เท่จริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะเป็นเกษตรเป็นเกษตรรุ่นใหม่
เออ